สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแกล้งพี่เคนกันอีกแล้ว จะมาแกล้งหม้อใหญ่ๆกันเลยนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะแปลงร่างเป็นมังกรกันค่ะ ตัวแรกเนี่ยก็จะลองแปลงร่างเป็นมังกรน้ำไปแกล้งอำพี่เคนกันก่อนเนาะว่าแต่ว่าพี่เคนเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่นะ นี่เราก็แบบว่าใส่อานไว้เสร็จเลยนะคะ เผื่อเขาจะอยากขี่แล้วไง ตุกตุยตุกตุยตุกตุยอุ้ยแกล้งพี่เคนดีกว่า
เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยมังกรเฮ้ยใครยิงอะไรมาเนี่ยโอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับอ๋อตกแล้วโหอะไรกันเนี่ยมาจากไหนอะ
เอากระสุนน้ำไปกินพายุน้ำ
ตัวอะไรกันเนี่ยเฮ้ยมังกรหรือไส้เดือนกันแน่เนี่ยโอ้เฮ้ยอย่ายิงมาเฮ้ยน้องงัวโอ้โหลอยเลยโอ้โอ้โอ้โดนแล้วโดนแล้วโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วครับโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยมันมาจากไหนแถวนี้มันมีได้ยังไงเนี่ยมังกรเนี่ยโอ้ยลอยอีกแล้ว
มังกร ใครเป็นไส้เดือน มีไส้เดือนเหรอ เอาไส้เดือนเอาพายุไปกิน เอาน้ำพุไปกิน
น้ำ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 โอ้ยอุ้ยเกือบโอ้ยนึกว่าตายแล้วไหมน่ะเฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไงล่ะ เจอน้ำพุน้ำเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยข้างบนหลังมันมีอานด้วยเหรอเฮ้ยมันขี่ได้ปะเนี่ยเฮ้ยลองจับดิ
อยากขี่ปะล่ะ
เออไหนไหนนี่นี่นี่เดี๋ยวเออเฮ้ยน้ำน้ำเดี๋ยวโอ้โหไม่คงไม่คุยอะไรมังกรบ้าเอ้ยนี่นี่นี่พี่เข็มมีปลาด้วยนะกินปลาป่ะนี่ปลาแสนอร่อยนะสดสดตกได้เมื่อกี้เลยแต่มีแค่ตัวเดียวนะ
อยากขี่ก็มาขี่ดิ อ้าวนึกว่าชอบเล่นน้ำ โอ้ยไม่เอาอ่ะโอ้ยงบน้อยจังเลย
เฮ้ยจับได้ด้วยเหรออุ้ยเขาเก็บไปด้วยอะแปลว่าเขารับเราเป็นพวกกันแบบเนี่ยไหนลองขี่ดิขี่ได้ปะเนี่ย
ขี่เลยขี่เลยอยากขี่ก็ขี่เลย
อุ้ยน่ารักจุงเบยตัวอะไรกันแน่นะ
ไม่ใช่ไส้เดือนก็แล้วกันเขาคือมังกรน้ำเหรอ
นี่มันปลาไหลยักษ์นี่นะเอาไปทำซาซิมิดีไหมเนี่ย
ไม่ใช่ บ้าอะไรอะไรหน้าตาแบบนี้นี่มันมังกรชัดๆเลย
น่ากิน อืมเดี๋ยวลองขี่ดิ ขี่ได้ปะเนี่ยมันใช่อานป่ะชะคึบฮะอุ้ยขี่ได้ด้วยเหรออุ้ยมันคืออานนี่นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวเหรอ
เฮ้ยทำไมมันลอยได้เออช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับอูจะล่วงแล้วโอ้ย safety belt อยู่ไหนเข็มขัดก็ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูงมากสูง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 เกินไปแล้วโอ้ยน้ำน้ำน้ำ
มังกรก็บิน ได้นะ นั่งดีๆก็แล้วกัน อย่ากระโดดลงไปล่ะ
โอ้โอ้โอ้ยแย่แล้วจะพาพี่เคนไปไหนเนี่ยปล่อยพี่เคนลงไปไหน
พาไปเที่ยวดีกว่า พาไปส่งบ้าน
โอ้ยช่วยด้วยครับใครก็ได้ช่วยด้วยปีกก็ไม่มีชูชีพก็ไม่มีอ้าวเฮ้ยนี่มันบ้านเรานี่นะ
พามาบินเล่นเฉยๆ คิดว่าเป็นมังกรน้ำเนี่ยเราจะบินไม่ได้เหรอ
อุ้ยนี่นายพาพี่เคนมาส่งเหรอโอ้ขอบคุณนะ
ใช่ พามาส่งบ้าน
หรือว่าอยากจะเป็นพวกอยู่บ้านด้วยกันล่ะนี่บ้านพี่เคนใหญ่พอจะอยู่ได้หลายคนนะเนี่ย
อ๋อนี่บ้านพี่เคนเหรอเนี่ย อ๋อ บ้านพี่เคนเหรอดีเลยดีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนั่นมันน้องแกะเฮ้ยน้องวัวเฮ้ยลอยมาแล้วเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดการเฮ้ยพี่เคนเลี้ยงฟาร์มไว้เอาเฮ้ย
เอาให้น้ำพุไง อากาศมันร้อน
เดี๋ยวโอ้
จะได้เย็นๆไง
ของกินพี่เคนโอ้ตายหมดแล้วตัวเย่มาหยุดไอ้ตะมันกรบ้าหยุดหยุดจะได้ตีตีทำไมตีไม่ได้ตีไม่โดนหน่อยหน่อย
ไม่หยุดมีอะไรเปล่าอ่ะ
เฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นโอ้โห
โอ้ น้องแก มาเล่นกันเถอะน้องวัว
หมดเลย โอ้ไม่
มาเล่นแล้วเล่นน้ำพุกันเล่นน้ำพุกันหน่อย้แล้ว
โอ พี่เคนเลี้ยงตั้งนานนะโอ้โหฟาร์มพี่เคนไปหมดแล้วโอ้ลอยอีกแล้วครับโอ้โห
หาที่นั่งเลย
น้ำน้ำน้ำโอ้โห
เอา
อุ้ยเกือบตัวนี่นะนี่นี่นี่อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
อ๋อยังไม่ตายเหรอ แล้วขี่ทำไมอีกเนี่ย
นี่จะมาอยู่บ้านเดียวกับพี่เคนก็อย่าสนอย่าดื้ออย่างงี้โอ้โหบ่อนทำลายเหลือเกินเออเออนี่มันฟาร์มข้าวพี่เคนเดียวโอ้โหไม่ต้องมาเก็บให้ก็ได้พี่เคนมีขนมปังเยอะแล้วยศ
อะไรของนายเนี่ย ช่วยเก็บไง ช่วยเก็บเกี่ยวข้าวไง
โอ้หมดกันโอ้ไม่
มาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านกันก่อนแล้ว
ต้องมานั่งปลูกใหม่ก็เนี่ย โอ้นี่มันเปิดเปิดประตูได้เหรออุ้ย
ผ่านนั่นได้ดิ
อย่ามาโมเมเป็นบ้านตัวเองนะนี่ไหนเพิ่งมามาทีหลังต้องเคารพรุ่นพี่หรือเปล่า
อะไรเล่นพ่อลุงพี่ล่ะนอนด้วยนอนด้วยใช่พกเตียงมาด้วย
เอาเฮ้ยโอ้ยมีเตียงมาด้วยเหรอนี่มังกรอะไรอ่ะ มันนอนบนเตียงด้วยนี่ไงนี่นี่อุ้ยตรงนี้มันที่นอนพี่เคนมันนอนตรงนี้ได้ไงหรอว่าแต่ว่าปกติมังกรต้องนอนในถ้ำไม่ใช่เหรอเออไอ้น้องกบมาจากไหนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันบ้านพี่เคนไม่ใช่บ้านกบอ๋อเอาสลามมากๆเข้ามา
ไอ้ สร้างความปั่นป่วนเข้าไป
เฮ้ยยกอุ้ยอะไรกันเนี่ยมาจากไหนกันเต็มไปหมดเนี่ย
ไม่อยากได้บล็อกแสงไฟกบเหรอ
เฮ้ยนี่นะนี่นะโอ้แย่แล้วโอ้ยมันแยกร่างโอ้ยโดนโดนโดนโอ้เฮ้ยคุณมังกรช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าโดนโดนแล้วโอ้โอ้แย่แล้วลอยแล้วโอ้ยเกือบตายเออตายเลย
มีของดีมาฝากเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เอ้า
โอ้ไม่
โอ้ยทำไมไม่กินข้าวเนี่ย
ตกลงมาช่วยหรือมาทำอะไรเนี่ยโอ้พี่เคนตายเลย
อยากให้น้องกบช่วย
เอาชีวิตสงบสุขของพี่เคนคืนมานะไม่สลงสลามมาทำไมไม่ไม่เลย
น้องกบช่วยหน่อยเร็ว น้องกบช่วยหน่อย
เฮ้ย มีไฟน้องกบด้วยเหรอวิบล็อกไฟเฮ้ยได้การแล้วเอามาตกแต่งบ้านดีกว่าว้าวสวยจุงได้เต็มเลย
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าได้ของดีนะ
โอ้ ว้า วกำลังเบื่อท้อพอดีเลยเนี่ย
พลามแมกมาก็ได้มานะ
จะได้ไม่ต้องใช้โคเยอะนะเอาไปแปะหลังคาดีกว่าอู้ดีจุงเบยว่าแต่ว่ามันมาจากไหนกันนะเนี่ยนี่นายอย่าบอกนะนายขย้อนมันมาจากคอเนี่ยยี่
ใช่แล้ว
ตัวอะไรกินสลัมแมกมาเข้าไปได้ด้วยเนี่ย
ฉันสามารถจะเสกของได้ทุกอย่างเลยแหละ
น่ากลัวจุงเบยมันจะกินพี่เคนเข้าไปไหมหรือมันเป็นอนาคอนด้ายักษ์ก็ไม่รู้ว่าเออ
ไม่ใช่อนาคอนด้าเขาเป็นมังกรน้ำ
มันเป็นอนาคอนด้าแน่เลยอะ นี่นี่นี่เป็นไงสวยป่ะนี่หลังคาพี่เคน
พูดกี่ทีก็ไม่รู้เรื่องเหรอว่าเป็นมังกรน้ำอ่ะ
ว้าวมีไฟแล้ว
อะโดย
ว้าวถูกใจจุงเบยพอดีหลังคาเลยอ้าว
เห็นว่าเราเป็นปลาไหลเหรอไปแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยเจ้ามังกรยศอ้าวไปไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแล้วพี่เคนจะขี่ใครเอานึกว่าจะมาเล่นด้วยกันเอาไปซะแล้ว
ไม่อยู่ด้วยแล้วงอนแล้ว ไม่เอาแล้วพูดจาไม่เข้าหูแบบเนี้ยไม่เอาแล้ว
เอาปลาพี่เคนคืนมานะปลาหนึ่งตัวพี่เคนตกตั้งนานเอาคืนมา
โอเคเดี๋ยวเราก็จะกลายร่างเป็นมังกรลมกันดีกว่าเนาะแล้วก็บินไปหาพี่เคนกันดีกว่าแต่ว่าเราจะเป็นในแบบฉบับของมังกรที่แบบว่าตัวไม่ใหญ่มากนะ
เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะเอ๊ะมีฟ้าผ่าแถวนี้ด้วยเหรอไหนดูดิเฮ้ยเออตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมังกรสี่ปีกว้าวฟ้าผ่าก็ฟ้าผ่าก็มาแสกๆอุ้ยฝนก็ไม่ได้ตกเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันผ่ามาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวหยุดหยุดโอ้โหเดี๋ยวบ้านพี่เคนก็ไหม้พอดีโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโอ้ยมังกรบุกครับ
ฟ้าร้องฟ้าผ่า โอ้ โห มีฟ้าผ่ากลางวันแสกๆเลยนะ เอ้ย โอ้ย มาเป็นก้อนเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้หลบก่อนหลบก่อนโอ้ยนี่นะปิดประตูเลยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาได้ยังไงหยุดเฮ้ยแต่พี่เคนมีหลังคานะไม่กลัวนะ
ไอเข้าได้เปิดประตูได้
<laughs> ฟ้าผ่าไม่ได้หรอกนะ
ไม่กลัวเหรอ
นี่เนี่ยเอาซีดไปเอาซีดไป
โอ้ยเขาไม่กินซีดเขาไม่ได้กินพืชเขากินเนื้อ
อ่า กินซีดไหม ต้นทุนเริ่มไม่ค่อยเหลือแล้วเฮ้ยทำไมอยู่ในบ้านแล้วไฟไหม้เนี่ยแย่แล้วโอ้จะตุยแล้วโอ้ยเกือบไปโอ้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 
นี่เขากินเนื้อ ไม่รู้เรื่องเลย โอ้เปล่าเขากินเนื้อเขาไม่ได้กินพืชนะฮะ
โอ้ยเฮ้ยไหนกินซีดเข้าไปด้วยเหรอว้าวมังกรใช้ซีดจับได้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ได้กิน เก็บไว้เฉยๆ
โอ้ยดีจุงเบยโอ้ยโชคดีที่เรามีซีดพอดีเลย
อันนี้ก็โมเมเองเอาแอปเปิลทองไปกินก่อน
แม้ตัวแย่เลยนะ ตอนแรกว่าจะให้หวีดซะหน่อยนึกว่ามังกรจะกินขนมปังอ่ะเอาให้ว้าวแอปเปิลทองเหรออุ้ยน่ากินจุงเบยขอบคุณนะนี่มาพี่เคนแบ่งแอปเปิลทองให้ลูกหนึ่งเอาไหมเฮ้ยไหนกินแอปเปิลทองด้วยเหรอโอ้ดีจุงเบยงั้นแบ่งมากินนะจะได้กินด้วยกัน
โอ้ยมาให้ทำไมเนี่ย ต้องเอาเพชรโรยใส่พี่เคน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มัน diamond เหรอเฮ้ย diamond จริงว่ะเดี๋ยวลองแทะดิ
เอาของแพงมาล่อ
เฮ้ยนี่มัน diamond จริงๆนี่นะ
หลอกล่อกันหลอกล่อกัน
เฮ้ยมาจากไหนอะออกมาจากก้นมังกรนี
โปรยเพ่ชร
มังกรเออเป็น diamond เหรอเฮ้ยมังกรลมสีฟ้านี่มันเออออกมาเป็น
ใช่แล้ว
diamond ด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยสุดยอดเลยโอ้โหถึงแม้มันจะแย่ๆมือไปไหนก็ตามนะเดี๋ยวไปฆ่าเชื้อก่อนแล้วกันต้องไปเผาไหมเนี่ยอุ้ยไม่ค่อยกล้าใส่นะถ้าใส่ก็เป็นเอาอื้อมังกรมาใส่ที่ตัวดิ
อุนจีออกมาเป็น diamond ไง ฝน diamond เลยนะ เอ้ยครับได้เลย เฮ้ยอุตส่าห์เอาของสำเร็จรูปมาให้แล้วนะ
แต่มันคือ diamond เลยนะไม่เป็นไรหรอกดินหยวนแล้วกันนะว้าวดูดิ diamond เต็มเลยอุ้ยสุดยอด
มาแล้วจะพาไปเที่ยว
โอ้เก็บไปแล้วอ้าวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวอุ้ยเจ็บนะผ่าพี่กันทำไมเนี่ยโอ้
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะ
นี่ไหนแปลกๆนะเดี๋ยวก็อารมณ์ดีเดี๋ยวก็อารมณ์ร้ายอยู่ดีๆก็มาผ่าพี่เคนเฉยเดี๋ยวก็ตายแบบนี้นะมีแอปเปิลทองเนี่ย
อย่างนี้นี่แหละ
เฮ้ยหยุดจะพาพี่เคนไปไหน
อารมณ์มันแปรปรวนนะนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันสูงไปแล้วเฮ้ยเอาพี่เคนลงต่ำๆหน่อยเดี๋ยวตายหยุดโอ้โห
ขอบอ กว่าสูงได้อีกนะ
จะไปไหน
อันนี้มันยังเตี้ยไป
ไปพี่เคนลงไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้เตรียมใจจะไปไหนเลยจะไปไหนกันเนี่ย
จะพาไปดูที่ลับๆพาไปดูที่ลับไงไปดูในถ้ำไง
เฮ้ยแล้วมันทำอะไรอะน่ะ อุ้ย ทำมาเลอะเลยอะ
จะพาไปถ้ำนะ
อย่าบอกนะว่านั่นคือรังของนายเหรอมันคือรังมังกรเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่มันคือรังของฉันเอง มันคือบ้านเก่าของฉันเองล่ะ
แปลว่ามันต้องมีไข่มังกรมหาสมบัติอยู่ในนี้ปะเนี่ยไหนลองดูดี
ฉันเป็นบ้านเก่าของฉัน
เฮ้ย โอ้โหเขาถึงว่าผู้มังกรอายุล้านล้านปีเนี่ยเขาเก็บแร่เก็บทองเก็บพลอยไว้เยอะแยะใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเต็มเลย
แต่ว่า ฉันย้ายมาอยู่กับนายแล้วไง ใช่
ร้อยแล้ว
ขอบอกว่าล่ำซ้ำนะ
ว่าแต่ว่าที่หมดนี่ยังแบ่งพี่เคนด้วยเหรอพี่เคนเคยดูเดอะหลอดเดลิงมังกรเขาหวงสมบัติเขามากเลยนะจะไม่กินพี่เคนใช่ไหมเนี่ย
เลยเละ อ๋อไม่ไม่
ว้าวดูสิ
ไม่ยกให้ยกให้หมดเลย
โอ้โห diamond เป็นบล็อกเลยเหรอ
อยากได้เท่าไหร่ก็ตอกออกไปเลยนะ
น้ำลายหกเลยทีเดียวอุ้ยขอบคุณนะโหมี netherite ด้วยเหรอเนี่ย
บอกแล้วว่าถ้าเห็นจะตาลุกวาว
โอ้ ยสบายแล้วงานนี้ไม่ต้องมานั่งขุดแล้วเอาละอ่าโอ้ยชีวิตดีดีขุดอะไรบ้างดีนะโอ้โหเรื่องไม่ถูกเลยเยอะเกิน
Netherite ก็ขุดไปด้วยนะเนี่ย
ว้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทำชุดเกราะ netherite ใส่เลยดีกว่า
เอ้ย
ดีจุงเบยไม่ต้องใส่อื้อมังกรแล้วตอนแรกนึกว่าต้องอยู่ด้วยอื้อมังกรนะเนี่ย
ท่าทางพี่เคนจะชอบไหมเนี่ย
ไม่งั้นวันนี้คงตัวเหม็นน่าดูเลย ว้ามีทองมีเหล็กด้วยอุ้ย redstone ด้วยเอาไปทำฟาร์มอัตโนมัติดีกว่าอุ้ยอยู่ยาวๆเลยงานนี้
ยังไม่มีชุดเกราะเลยนี่นะ นั่นแหละอย่างนั้นแหละตอกไปเลยตอกไปเลย
ว้า netherite เอ๊ะว่าแต่ว่าปกติมันต้องไปหาที่นรกไม่ใช่เหรอนี่นายมังกรนายไปปล้นใครเข้ามาเนี่ยบอกมาซะ
มันเป็นสมบัติของ
อย่าบอกนะว่าไปปล้นคนอื่นเข้ามาแล้วมาไว้ที่รังของตัวเองเนี่ย
บรรพบุรุษของฉันเองล่ะ
ก็อย่ามาปล้นพี่เคนคืนทีหลังนะพี่เคนไม่มีให้ปล้นนะช่วงนี้กำลังถังแตกเลย
เฮ้ยสมบัติของฉันเนี่ย
ครับแปล
มาจากบรรพบุรุษของฉันเลยนะ
อุ้ยชุดเกราะ netherite อุ้ยสบายแล้ววันนี้
อุตส่าห์เก็บสะสมมาเนี่ย
อ่าชื่นใจ
สู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนเลยนะ
โชคดีจังเลยเนี่ยตอนแรกมานั่งเล่นคนเดียวแล้วเหงาเหงาไม่มีใครมานั่งเล่นด้วยเลยอ่ะแต่รู้สึกว่าตั้งแต่ไอ้พวกมังกรมันโผล่มาชีวิตไม่ค่อยสงบสุขเลยเนี่ยวันนี้จะตุยเย่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าคิดอย่างนั้นด
คิดแล้วเหนื่อยใจจุงเบยิ แล้วดูดิอารมณ์แปรปรวนเชื่อใจได้แค่ไหนกันเนี่ย โอเคแต่มีได้เท่าไหร่ละไม่กลัวละเฮ้ย
อ่ะ มีของให้ดีก็แบบว่า
นี่นี่นี่พี่เคนบอกไว้ก่อนนะว่าถ้ามาทำอะไรแผลงๆพี่เคนนี่พี่เคนจะเจือเลยนะมีดาบในสไลด์นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำมาเป็นโบนะ ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านได้แล้ว
เดี๋ยวจะกลับไป enchant ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันหลังค่อยมาใหม่
จะไปไหนกันเฮ้ยโยจะไปไหนพี่เคนยังตอกแร่ไปหมดเลยเดี๋ยว
ออกกลับบ้านไงพอแล้ว
โอ้ยเสียดายของอ่ะโอ้โหมันเยอะมากเลยนะ
ให้แค่นี้พอแล้ว
เฮ้ยปล่อยพี่เคนไปก่อนโอ้ยยังไม่อยากไปจะไปไหนกัน
มันมี limit อยู่ไม่ให้เยอะหรอก
ยอดกันโอ้อดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเดินมาเองก็ได้นะ
เอาไปแค่นี้ล่ะเคยเห็นปะโลภมากลาภหาย
โอ้โอ้พี่เคนว่ามันสูงไปหน่อยอะต้องมังกรเอาต่ำๆเลยดิโอ้ยเสียงพี่เคนกลัวความสูงอะบ้านอยู่ตรงนั้นเอง
ถ้าสูงก็ไม่เห็นวิวข้างล่างอะดิ
โอ้ยไม่ต้องสูงขนาดนี้ก็ได้เดี๋ยวโอ้สูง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 เกินเออเกิดอะไรขึ้นหนูอ่ะล่วงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว เอ๊ะส่งพี่เคนลงไปข้างล่างดีกว่า
ล่วงแล้วเออโอ้โหโอ้โหเกือบไป โอ้โอ้ยยังเล่นมาที่จำหน่อยเนี่ยเอามังกรช่วยมังกรแล้วเฮ้ยจะทิ้งให้พี่เคนลงมาตายเยอะเดี๋ยวนี้นะ
แน่จริงก็ตีให้โดนเด้บินไม่ได้มันมีปีกใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย หน่อยนะเราก็นึกว่าจะเป็นพวกกัน เจ้าพวกมังกรนี่มันไว้ใจไม่ได้นะเนี่ยหน่อยนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่อย่าให้เจออีกนะ
เจอแน่เดี๋ยวเจอกัน
จำได้นะไอ้มังกรลมเนี่ย
ตัวตึงเลยเนี่ยตัวตึงเลย เอาละเดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็นมังกรบินดีกว่าเนาะแล้วก็ไปแอบอ้อนๆพี่เคนนิดนึงนะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบว่ายังฉุนๆเจ้าพวกมังกรอยู่นะ เอาว่าแต่ว่าเจ้ามังกรดินเนี่ยสามารถจะยิงดินได้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องยิงดินไปแกล้งพี่เคนดีกว่า ยิงดินออกมาเป็นบล็อกบล็อกนะแกล้งพี่เคนไปเลย
โอ้โหสบายงานนี้ไม่ต้องมานั่งขุดละอ่าดีจุงเอ๊ะอะไรอะไรแวบๆเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ทำอะไรอยู่เนี่ย ไอ้ เปลี่ยนบ้านทาสีบ้าน
เฮ้ยทำไมหินมันกลายเป็นดินน่ะเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยเกมบั๊กปะเนี่ยเฮ้ยเกมมันรวนเหรออ่ะกระจงกระจกกลายเป็นดินเฉยเลยโอ้ยเฮ้ยบ้านพี่เคนจะกลายเป็นดินเหรอเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยโอ้โหชัดเลยไอ้เจ้ามังกรบ้าเอ้ยมังกรดินเหรอเอ้ยบ้านบ้านพี่เคนเดี๋ยวโอ้โหบ้านพี่เคนสร้างแทบตายกลายเป็นดินไปหมดแล้วโอ้ไม่
ทาสีบ้านไง ก็ช่วยทาสีบ้านไง
ยอดยอดเลยอยู่เดี๋ยวนี้นะไอ้เจ้ามังกรอ้วนเฮ้ยไอ้ตาตุ๊ตะน่ะน่ะน้อยนะเดี๋ยวเจอเจอแน่อย่าคิดนะว่ามีปีกบินได้คนเดียวเฮ้ยพี่เคนมีนั่งร้านพอดีเจอเจอเดี๋ยวเจอกาอากาศแน่
ไม่ดีเหรอ ขึ้นมาแด่ขึ้นมาแด่
ยอดเดี๋ยวนี้นะ
แน่จริงก็ขึ้นมาแด่
เฮ้ยจะหนีไปไหนมามาตัวตัวมาตัวตัวได้มา
ไม่อยากมีบ้านดินอยู่หรอ
ไปไหนแล้วอ่ะ
อุตส่าห์ทำบ้านดินให้อยู่แล้วนะ
มาใกล้ๆโอ้โหไม่แน่จริงนะเฮ้ยมาไอ้เจ้ามังกรบ้าเอาไปไหนแล้วอ่ะ
เอาปีนขึ้นมาเหรอ เฮ้ยตกลงไปซะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าทำอย่างนั้นว้าวโอ้โหเกือบตายอ่ะโอ้ยยังไม่อะไรแน่นี่แน่นี่แน่นี่อย่าเกิดว่า
โอ้ โห แค่นี้ต้องฟันกันด้วยเหรอ
โอ้นี่โอ้โหบ้านพี่เคนนะพังหมดเลยฮะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโอ้ติดติดติดโอ้โหติดดินโอ้โอ้ยเกือบตายนะเฮ้ยน้องกอบหลบไปน้องกอบโอ้โห
ทำไมโหดร้ายแบบเนี้ยนี่จับขังในดินเลย นี่ ยิงดินใส่แล้วนี่นะ
ตายแล้วอ่ะมันยิงมาอะไรมาเนี่ยโอ้โหดินมาจากไหนกันเนี่ยโอ้โหโอ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับแอบในบ้านดีกว่า
นี่นะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง หลบได้เหรอหลบได้เหรอ
บ้านจ๋าบ้านจ๋าเฮ้ยโดนยิงดักหน้าอีกโอ้โห
อ๋อจะเข้าบ้านใช่ไหม ไม่เข้าปิดประตูเลย
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยประตูประตูประตูหายเลยเดี๋ยวโอ้โหบ้านพี่เคนโอ้ไม่บ้านพี่เคนกลายเป็นบ้านดินไปแล้ว
ปิดตายประตูเลย ไอ้ยิงดินให้หมดเลย
เห็นพี่เคนเป็นฮับบิดหรือไงกันเนี่ยโอ้หมดกัน
จะทำบ้านฮอบบิทให้ไง
เฮ้ยพี่เคนอยากอยู่ในบ้านหินไม่เอาบ้านดินยอดโอ้โหฟาร์มเฟิร์มไม่เหลือบ้านเบิร์นก็ไม่เหลือ
ก็อยากให้อยู่เป็นบ้านฮอบบิทไง
โอ้ไม่
เนี่ยเดี๋ยวตกแต่งให้ด้วยดินนะ
โอ้โอ้โอ้ยเขายังช่วยนะที่เก็บของไว้ในบ้านเนี่ยแต่มงเลมอนคงยังอยู่เนี่ยต้องรีบเข้าไปเอาหน่อยแล้ว
ดินก็สวยดีออกอ่ะ ทางตัวจากศัตรูด้วยนะ
เฮ้ยเจ้ามังกรบ้าพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยจริงๆเข้าทางไหนดีเนี่ยแล้วว่าแต่ว่าประตูหน้าเราอยู่ไหนอ่ะเอ๊ะตรงนี้ป่ะประตูเนี่ย
แอบเข้าไปในบ้านพี่เคนดีกว่า แอบทำประตู Ender พี่เคนอ่ะ
เอ๊ะตรงนี้มั้ง
warp ไปถึงโลกมังกรดีกว่า
ไม่ใช่อ่ะเฮ้ย นี่มันอยู่ทางไหนกันแน่เนี่ยไหนมันหน้าหลังซ้ายขวามันงงไปหมดแล้วโอ้ไม่กองพี่เคนเดี๋ยวส่องกระจกกันเฮ้ยตรงนี้เปล่าอ่ะ
ให้เขาไปสู้มังกรด้วยกันนี่แหละ โดยไม่ทันตั้งตัวนะ เปิดประตู warp ไปให้ก่อนเลย
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วอันนี้แน่เลยอันนี้แน่เลยเฮ้ยอืมนิดเดียวจะถึงว่าจะถึงว่า
รอรอรอเวลา
มันน่าจะใกล้ถึงแล้วนะเนี่ย
รอเวลาที่เขาจะเดินลงมา
อืมเอ้ยนี่ไงเจอแล้วน้อยไอ้เจ้ามังกรอ้วนมาหลบอยู่นี่เหรอ
อ้าเอ้า
เฮ้ยโอ้ไม่อยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยพี่เคนไปไวเนี่ยไปด้วยดิ
โอ้ยอยู่ดีพี่เคนมาโผล่
ไอ้
Ender Dragon เฉยเลยโอ้ไม่
มาสู้กันเถอะโอ้ย
ตายแล้วบ้านพี่เคนพังหมดแล้วแล้วพี่เคนต้องมาอยู่ที่นี่เนี่ย
เดี๋ยวช่วยสู้ไง เราจะมาสู้บอสมังกรด้วยกัน
โอ้โห Enderman Ender Dragon ด้วยโอ้แล้วเราจะเอาชีวิตเราจากที่นี่ได้ยังไงอะโอ้ไม่พี่เคนยังไม่อยากของตกใครก็ได้ช่วยพี่เคนด้วย
เฮ้ยเอาชีวิตรอดไปก่อน
โอ้โหอุ้ยอุ้ยมาจากไหน Enderman เดี๋ยวไม่ทันมองหน้าเลย
เดี๋ยวเราต้องแปลงร่างเป็นมังกรไฟดีกว่าเนาะ
โอ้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 ใครก็ได้ช่วยทีโอ้โห
เอาละ มังกรไฟที่โตเต็มที่แล้ว
แย่แล้วแอปเปิลทองก็จะหมดแล้วเนี่ย
พร้อมจะสู้กับเจ้าบอส Ender Dragon แล้ว
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุมโอ้โดนลุมโอ้โอ้แย่แล้วมาจากไหนกันเนี่ยไอ้เจอ Enderman น้อยน้อยเจอเจอแน่เจอดีแน่
ยิงผิดยิงผิด
เฮ้ยเป็นแค่ Enderman มาตีพี่เคนทำไมเนี่ยโอ้ย
แม่วุ่นวายไขกระจาดปะล่ะอย่างเนี้ย
มาสมานฉันท์กันดีกว่าไหมเนี่ยโอ้โห อะไรอ่ะเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะแดงๆอ่ะเฮ้ยมังกรไฟเหรอ
มังกรไฟยังไงล่ะ
โอ้โหมี Ender Dragon แล้วยังต้องหลบมังกรไฟกันนี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฮ่าเขาเป็นคู่อริกับ Ender Dragon
โอ้โห อย่ายิงมาทางนี้เอ้ยเอ้ยมามาแล้วอ้าอ้าวตกใจหมดอ้าว
ไม่ต้องห่วงขี่เลย
นี่เราพวกเดียวกันเหรอโอ้เขาขี่กันนะโอ้โอ้พักแป๊บพักแป๊บโอ้โอ้เขายังชั่วหน่อย
เอ้ยตัวหนักนะเนี่ยเราเนี่ย
อุ้ยนึกว่าจะตายแล้วไหมล่ะโอ้ยเดี๋ยวแล้วโอ้โหเดี๋ยวไหนอย่าอย่ายิงอย่ายิงยิงโอ้ยจับกระเป๋าตัวแย่
โอ้ โอ้ยตัวหนักตัวหนัก เออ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 
โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วโอ้โอ้อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงยิงแล้วมันโดนคนขี่โอ้โอ้ช่วยได้ครับโอ้เขาจากการโอ้จะตายจริงงานนี้
เออเดี๋ยว สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ฮะ เดี๋ยว ลงก่อนลงก่อน
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย
สู้ไม่ได้ตัวนี้หนักมาก
อุ้ยนึกว่าจะไม่รอดแล้วไหมล่ะ
เดี๋ยวสู้ให้
อยู่ที่พื้นก็ว่าจะตุยอยู่หลังมังกรตุยแน่เลย
รักษาชีวิตเอาไว้
เฮ้ยโอ้โหเจอมังกรไฟแล้วโอ้ยดูดิมันยิงที่พื้นพลัง Ender Dragon โอ้โหแตกหมดเลยอะโอ้ย Enderman อย่าเข้ามาเออมาทำไมเนี่ยโอ้โห
เป็นไงล่ะ อานุภาพของมังกรไฟ
รบกวนกันจุงเบยเฮ้ยน้อยอื่
นี
ม
เจอไฟชาร์จเข้าไปเป็นไง
โอ้โหดูมันยิงกันดิโอ้โหตายแล้วพี่เคนขอไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเด็ดขาดเลย
นี่ยิงอัดเข้าไปเลยซึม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 
อุ้ยถ้าไปอยู่ตรงนั้นจะตายไหมเนี่ยเออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนอยู่ตรงนี้อย่ายิงโอ้โห
ไอ้แค่ครึ่งหลอดเอง
โอ้ยจะมาเผื่อแผ่ทำไมเนี่ยอ๋อช่วยได้ครับโอ้ยหลบ Enderman แล้วจะมาหลบลูกไฟกันเนี่ยโอ้ยยิงอะไรกันเนี่ย
นี่เขาเป็นผู้ช่วยของนายเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยแย่แล้ว
นี่อุตส่าห์มาช่วยเนี่ย
เฮ้ยอีกนิดเดียว Ender Dragon จะตายแล้วโอ้โหดูมันยิงกันดิโอ้ตายแล้วโอ้โหสุดยอด
นี่ไงตายแล้วเก็บแว่ไปเลย
อ๋อ โอ้อุ้ยเฮ้ยเลเวลเหรอเฮ้ยเลเวลจะตกเออเขาพี่เคนนะเขาพี่เคนโอ้โหดูไฟเต็มเลยจะได้เก็บไหมเนี่ย
เป็นไงชอบปะล่ะ
โอ้โหเวลพุ่งเวลพุ่งปรีดปรีดปรีด
เดี๋ยววันหลังจะมาแกล้งใหม่นะ
สุดยอด อ่าชีวิตดีดี
วันนี้แกล้งบอกๆก็พอนะ
มาอย่างงงๆแล้วก็จะกลับอย่างงงๆนี่เราเป็นพวกกันเหรอขอบคุณนะที่ช่วยพี่เคนนะนึกว่าพี่เคนจะตายแล้วแต่อย่ายิงพี่เคนนะเดี๋ยวของตกนะทีด้วยว้าวเฮ้ยเรายังไม่กลับดีกว่านู่นๆเราไป End City กันดีไหมเอาเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่อยากกลับเดี๋ยวโอ้ยอย่าเพิ่งลงว้าว
เดี๋ยวจะร้องไห้ซะก่อน ไปนี่ เอ้ยกลับ กลับก่อนกลับก่อน กลับไปพักก่อนวันเนี้ย ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะ เราก็เล่นแกล้งพี่เคนไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบแกล้งพี่เคนแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย